แถวที่สามนะคะ ขึ้นโซ่ห้านะคะ X ลงที่ห่วงแรกค่ะ ต่อไปก็โซ่ห้า ห่วงที่สอง โซ่ห้าห่วงที่สามค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าตามแพทก็จะห่วงโซ่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งห่วง สองห่วง สามห่วง เสร็จแล้วถึงลายพัดพอดีค่ะ แล้วก็มา X ที่ห่วงสุดท้ายค่ะ ขึ้นหลักลายพัดนะคะ หลักแรกโซ่หนึ่ง หลักที่สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ เสร็จแล้วก็ X นะคะ แบบนี้ค่ะ แถวที่สาม ต่อไปแถวที่สี่ตามแพทนะคะ ขึ้นโซ่ห้ามา เสร็จแล้วก็จะขึ้นสองหลักตรงจุด X เนี่ยนะคะ ค่ะ ขึ้นโซ่ห้า พลิกงานกลับค่ะ ขึ้นหลักลงตรงนี้นะคะ นะคะ ตามแพท โซ่ห้าแล้วก็ขึ้นหลักลงที่จุด X เนี่ยนะคะ สองหลัก ต่อไปก็โซ่สาม ไป X ลงในช่องที่สอง เนี่ยนะคะ โซ่สาม X ลงในช่องที่สอง เสร็จแล้วตรงนี้โซ่ห้าค่ะ สองห่วง ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ค่ะ ได้โซ่ห้าไปสองห่วง โซ่สามนะคะ มาขึ้นหลักลงในห่วงนี้ โซ่สามแล้วก็มาขึ้นหลักลงในห่วงนี้นะคะ ขึ้นสองหลัก เสร็จแล้วก็โซ่สามมา X อีกหนึ่งห่วง หนึ่ง สอง สาม X ค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่ห้า ไป จบหนึ่งห่วง เนี่ยนะคะ โซ่ห้ามาจบหนึ่งห่วง สายตาสั้นขอแป๊บนะคะ โอเค X ไว้เรียบร้อยค่ะ จบแถว เนี่ยค่ะ ถ้าตามแพทเลยนะคะ ค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล แนะนำวิธีการอ่านแพทแล้วกันนะคะ เพราะว่า ลายนี้จะ แต่สองไซส์เขียนแพท ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าวิธีการถัก คือช่วงลายจะเหมือนกัน ลายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าขนาดของขนาดของห่วงจำนวนห่วงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้จบแถว แถวที่สี่แล้วค่ะ